สิ่งแรก เกียรติและตำแหน่งมาจากไหนอีกพระเจ้าของพระเจ้าสอนเราอย่างไร พี่น้องคิดว่าเกียรติและตำแหน่งมาจากไหนอีก นอกจากมาจากพระเจ้าแล้ว มาจากตัวแทน <coughs> ของพระเจ้าที่เขาเห็นแล้วก็อาจจะมอบเกียรติให้กับเรามาจากไหนอีก มาจากไหนอีกครับ มาจากไหนอีกเกียรติและตำแหน่งมาจากไหนอีกครับ มาจากไหนครับความประพฤติ ความประพฤติของเราจะเป็นเหตุให้เรามีเกียรติหรือไม่มีเกียรติ พระเจ้าของพระเจ้านั้นในโรมบทที่2ข้อที่10บอกว่า ศักดิ์ศรีเกียรติและสันติสุขจะเกิดมีแก่คนที่ประพฤติดี ถ้าเราประพฤติชั่วเราจะมีเกียรติไหม โจรมีเกียรติไหมโจรมีศักดิ์ศรีไหม ทำไมโจรไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเพราะโจรประพฤติดีหรือประพฤติชั่ว ชั่ว ถ้าลูกน้องของเราในที่ทำงานฉ้อโกงบริษัท ก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไหม มีไหมครับไม่มีเพราะเขาฉ้อโกงเขาประพฤติชั่วแต่ถ้าเขาทำดีเขาทำคุณงามความดีบริษัทเขาทำให้บริษัทรุ่งเรืองก็สมควรได้รับเกียรติไหม ได้ นี่คือบทเราจึงมีโล่ใช่ไหมครับบริษัทต่างๆจึงมีโล่ให้กับคนที่ทำดี เกียรติและศักดิ์ศรีนะจึงเป็นของคนที่ประพฤติดี นั่นแน่นอนการประพฤติดีในที่นี้ไม่ใช่เป็นประพฤติดีในวิถีของโลกนี้แต่เราต้องประพฤติดีในวิถีของพระเจ้าด้วย นอกจากนั้นเกียรติมาจากไหนอีกพี่น้องรู้ป่ะ เกียรติและตำแหน่งมาจากไหน หน้าที่การงาน หน้าที่การงานถูกต้องหน้าที่การงานการทำหน้าที่ เกียรติมาจากการทำหน้าที่ ดูพระวจนะของพระเจ้าใน1ทิโมธีบทที่3ข้อที่13 1ทิโมธีบทที่3ข้อ13ว่าเพราะว่าคนที่ทำหน้าที่มัคคณายกได้ดีก็มีเกียรติ คนที่ทำหน้าที่ได้ดีก็มีเกียรติแต่หลายครั้งคนแสวงหาเกียรติโดยไม่ทำหน้าที่มันสมควรไหม หลายคนอยากได้รับเกียรติหลายคนอยากได้ตำแหน่งแต่ไม่เคยทำหน้าที่โอ้เราอยากมีตำแหน่ง พระเยซูจึงสอนสวนทางกับโลกนี้โลกนี้อยากมีตำแหน่งโลกนี้อยากมีเกียรติโลกนี้อยากให้คนยอมรับนับหน้าถือหน้าถือตาโดยที่ไม่ต้องทำอะไรแต่พระเยซูสอนว่าไม่ใช่ คนที่จะมีเกียรติอย่างแท้จริงคือคนที่เรียนรู้ในการทำหน้าที่ของเขาอย่างดี1ทิโมธีบทที่5ข้อ17ข้อที่17เช่นเดียวกันจงถือว่าผู้ปกครองที่ปกครองดีนั้นสมควรได้รับเกียรติ2เท่า สมควรที่รับเกียรติ2เท่า โดยเฉพาะ อย่างยิ่งผู้ปกครองที่เทศนาและสั่งสอน พระเจ้าของพระเจ้าได้พูดอย่างชัดเจนผู้ปกครองที่ปกครองดีคือทำหน้าที่ดีสมควรได้รับเกียรติ2เท่า นี่คือหลักการพระเจ้าของพระเจ้าคือเกียรติให้กับคนที่ทำหน้าที่ดี แสดงว่าถ้าทำหน้าที่ไม่ดีก็ไม่สมควรได้รับเกียรติ นั่นพระเจ้ามีหลักของพระองค์และหลักของพระองค์บางครั้งสอดคล้องกับหลักของโลกนี้ แต่นั้นหลักการที่สมบูรณ์แบบมันต้องดูจากหลักการแห่งพระเจ้าของพระเจ้าการให้เกียรติคนในคริสตจักรการให้เกียรติคนในหน้าที่การงานของเราถ้าเราเป็นเจ้านายที่ทำงานเราจะให้เกียรติลูกน้องอย่างไร เราจะให้เกียรติซึ่งกันและกันได้อย่างไรก็ดูจากพระเจ้าของพระเจ้าว่าเกียรติเป็นมาจากพระเจ้าและพระเจ้าสอนเราให้เกียรติต่อกันและกันนอกจากการที่เรารู้ว่าเกียรติมาจากพระเจ้าเช่นคนนั้นพระเจ้าแต่งตั้งพระเจ้าเรียกเขามาเหมือนที่อาจารย์เปาโลว่ามนุษย์ไม่ได้แต่งตั้งเปาโล แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่แต่งตั้ง ดังนั้นนอกจากนั้นเราจึงเห็นว่าไม่ใช่เพียงแค่พระเจ้าแต่งตั้งแต่เราเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดได้ใช้เขาในความประพฤติ สิ่งที่เขากระทำสิ่งที่แสดงออกมานอกเหนือจากนั้นสิ่งที่สามก็คือได้การทำหน้าที่ อันต่อมาก็คือเกียรติและตำแหน่งนั้นมาจากลักษณะชีวิต เกียรตินั้นมาจากลักษณะชีวิตในสุภาษิตบทที่13ข้อที่18บอกว่า สนใจคำตักเตือนคนที่สนใจคำตักเตือนก็ได้รับเกียรติสุภาษิตบทที่18ข้อที่12นั้น ความถ่อมใจเดินอยู่หน้าอะไรครับ หน้าเกียรติ ความถ่อมใจเป็นลักษณะชีวิต ดังนั้นเกียรติจึงมาจากชีวิตของเราในพระเจ้าวันนี้ถ้าชีวิตของเราดำเนินอย่างถูกต้องเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราเป็นคนมีเกียรติไหมครับ นั้นถ้าเรามีเกียรติแล้วเราไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะมองเราเรามีเกียรติหรือไม่มีเกียรติเราสนใจใครมองใครเป็นคนที่มองเราว่ามีเกียรติหรือไม่มีเกียรติเราควรจะสนใจใคร พระเจ้ามองเราอย่างไรต่างหาก แม้มนุษย์จะไม่ยกย่องเราแต่ถ้าสวรรค์ยกย่องเราก็จบแล้วก็เพียงพอแล้ว แต่แม้มนุษย์เราชมเชยเราแต่สวรรค์บอกว่าขอประทานโทษจะไม่มีสิทธิ์เข้าสวรรค์ พี่น้องจะเอาความ คำชมเชยของมนุษย์หรือจะเอาคำชมเชยที่เป็นมาจากพระเจ้า ดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนให้เกิดความเข้าใจ พระเจ้าของพระเจ้านั้นได้พูดในฟิลิปปีบทที่2ข้อ29ถึง30ว่า เหตุฉะนั้นท่านจงต้อนรับเขาไว้ในองค์ผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดีอย่างยิ่งและจงนับถือคนอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่ <coughs> พระเจ้าได้กล่าวถึงการบทบาทที่เขาทำหน้าที่เพราะก็เกือบจะสิ้นชีวิตเสียเนื่องจากการปฏิบัติงานของพระเยซูคริสต์ เห็นไหมว่าเกียรติมาจากการที่ทำหน้าที่อย่างดีมาจากการที่เขาทำสิ่งต่างๆได้อย่างดีเป็นที่ถวายเกียรติให้พระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจสิ่งต่างเหล่านี้เลยว่าเมื่อเราไม่มีบทไม่มีตำแหน่ง เรายังสามารถรับใช้พระเจ้าได้ไหม ได้ไหมครับ ใครคิดว่าโอ้โหผมไม่มีตำแหน่งรับใช้พระเจ้ายากมากเลย พระเจ้าใช้เราไม่ได้เลยเมื่อเราไม่มีบทบาทตำแหน่งเราเป็นสมาชิกธรรมดาพระเจ้าใช้เรารับใช้พระองค์ได้ไหม ได้ เพราะว่าเรารู้มาแล้วว่าการรับใช้พระเจ้า แต่เมื่อเรารับใช้พระเจ้าเกียรติและตำแหน่งจะตามมาแต่เราไม่ใช่มีเกียรติและตำแหน่งก่อนเราจึงรับใช้มันต่างกันใช่ไหม เราไม่ได้มีเกียรติตำแหน่งการยอมรับก่อนเราจึงรับใช้พระเจ้าแต่เราทำหน้าที่เรามีชีวิตที่ดี พระเจ้าเรียกเราในการรับใช้พระเจ้าพระเจ้าจะประทานเกียรติศักดิ์ศรีและตำแหน่งให้กับเรา เมื่อเราดูคำที่พระเจ้าของพระเจ้าได้พูดในรากภาษากรีกคำมากมายเกี่ยวกับผู้เลี้ยงศิษยาภิบาลหรือคำต่างๆนั้นลักษณะส่วนใหญ่นั้นเป็นเรื่องของชีวิตและเรื่องของบทบาทการทำหน้าที่มากกว่าแค่ตำแหน่ง มีเพียงแค่พูดอยู่เพียงแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองในสี่คำมีเพียงแค่สักคำหรือสองคำเท่านั้นเองที่พูดเรื่องตำแหน่งนอกจากนั้นจะพูดเรื่องลักษณะชีวิตและพูดเรื่องของการทำบทบาทหน้าที่อย่างดี นั่นแสดงว่าเราต้องเกิดความเข้าใจกับว่าแม้เราไม่มีตำแหน่งเราก็สามารถยังรับใช้พระเจ้าได้ มัทธิวบทที่28ข้อ19ถึง20จะบอกว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอน พระเจ้าบอกเฉพาะศิษยาภิบาลออกไปสั่งสอนไหมเฉพาะพระเจ้าบอกผู้นำออกไปสั่งสอนไหมไม่แต่พระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลาย เจ้าทั้งหลายคือใคร ทุกคน ทุกคนสามารถรับใช้พระเจ้าได้การรับใช้พระเจ้าจึงไม่ได้จำเป็นจะต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีก่อนเราจึงสามารถรับใช้พระองค์การรับใช้พระเจ้าหรือการสั่งสอนคนไม่จำเป็นต้องเรามีบทบาทมีหน้าที่ก่อนเราจึงบอกว่าเราจึงค่อยเปิดพระคัมภีร์กลางออกและสอนคน แต่พระเจ้าบอกเหตุฉะนั้นเจ้าหลายจงออกไปสอนชนทุกชาติเราสามารถสร้างสาวกได้ไหมแม้เราไม่ได้มีตำแหน่งเราไม่ได้มีบทบาท คนมากมายหลายครั้งสารวนอยู่กับเกียรติและศักดิ์ศรี เหมือนสาวกของพระเยซูขณะที่พระเยซูจะไปไม้กางเขนแล้ว เขายังไม่เข้าใจเลยบอกขอให้ข้าพระองค์ได้นั่งอยู่เบื้องซ้ายเบื้องขวาของพระองค์ แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่นั่นไม่ใช่ความคิดของพระองค์ พระเจ้ากำลังสอนถึงเกียรติที่แท้จริงที่เป็นมาจากพระเจ้าจากพระบิดา ไม่ได้เกียรติในความนิยามความคิดของโลกนี้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ ประเด็นต่อมาที่อยากจะมีการได้ ให้พี่น้องเกิดความเข้าใจคือ พี่น้องคิดว่า นิยามคำว่าผู้นำ ผู้นำคือใครในความคิดของท่าน ผู้นำคือคนที่ไปก่อน ถ้าไปหลังเป็นผู้นำไม่ได้ ผู้นำคือใครครับ ผู้นำคือใคร ผู้นำคือใคร แสดงว่าผู้นำ เป็นตำแหน่งแล้ว ผู้นำเป็นตำแหน่งใช่ไหมครับผู้นำเป็นตำแหน่ง และผู้นำคือใคร ผู้นำคือใครเอาในความคิดของท่านต้องไปถามผู้นำก่อนต้องไปปรึกษาผู้นำก่อน จะได้เข้าใจที่พูดเข้าใจหรือเปล่าไอ้คำว่าผู้นำน่ะ ผู้นำคือใครในนิยามของท่านผู้นำคือใคร ผู้นำคือผู้ที่มีสิทธิอำนาจผู้นำคือใคร ผู้นำคือใคร คือใครครับ ใครครับ เมื่อกี้บอกผู้นำคือคนที่เดินนำหน้าถูกต้องผู้นำต้องเดินนำหน้าอยู่แล้วถ้าเดินตามหลังก็เป็นผู้ตามสิครับก็ถูกต้อง ผู้นำก็ต้องนำผู้นำคือคนที่นำคนไป ผู้นำคือถ้าเราเป็นผู้เลี้ยงคือผู้เลี้ยงคือคนที่นำแกะไป ใช่ไหมครับผู้นำคือคนที่พระเจ้าเลือกสรรให้อยู่หน้าเพื่อนำคนไปทีนี้ผู้นำเนี่ยต้องนำคนไปตามแผนการของพระเจ้าหรือนำคนไปตามแผนการของตัวเอง แผนการของพระเจ้า